และนี่คือ costume เริ่มต้นสำหรับอาชีพ wizard นะครับ อันต่อไปเป็นอันนี้นะฮะ แล้วก็เป็นตัวนี้ครับ ส่วนแสงสีขาวจะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็เป็น costume สายฟ้าครับ และถ้าเป็น costume ของ Battle Pass ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ใส่ได้ทีละชิ้นนะฮะ อันนี้คือส่วนของชุดครับ มีความ dark อยู่นะฮะ แล้วต่อไปก็จะเป็นส่วนของอาวุธนะครับ เป็นอย่างนี้ฮะ อาวุธถือตะเกียงข้างหนึ่งแล้วก็ <laughs> นี่ฮะ มีอาวุธแบบนี้ครับ เอาละครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo Immortal นะครับ อยู่กับผม ZixmaOne ครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ เอ็น เอ นะครับ เราจะมารีวิวในส่วนของสกิลพื้นฐานครับ ย้ำอีกทีนะครับ พื้นฐานที่ไม่ใช่ใส่ของ Legendary นะครับ ของอาชีพ wizard ตอนเลเวล ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูในส่วนของอาชีพอื่นๆนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกที่มุมขวาบนได้นะครับ ก็จะมีอาชีพอื่นๆที่กำลังทยอยทำลงใน Channel ของผมนะครับ ผมก็ฝากไปกดไลค์ที่คลิปคลิปนั้นด้วยนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวสกิลของอาชีพ wizard ละกันนะครับ แต่ก่อนที่จะรีวิวก็ขอฝากร้านเติมเกม PowerPay นะครับ เติมเงินถูกกว่าเติมเอง เปิดบริการมาแล้วกว่า ห้า ปีนะครับ แล้วตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ของฝั่งยุโรปนะครับ Diablo Immortal ก็สามารถเติมเงินได้แล้วนะครับ สามารถทักไปที่เพจของ PowerPay เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ถูกแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่สกิลแรกกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเป็นสกิลอะไร มาดูที่สกิลพื้นฐานสกิลแรกนะครับ เป็นสกิลโจมตีธรรมดาเนี่ยนะครับ ชื่อว่าสกิล Electrocute นะครับผม ก็ติดตั้งไว้ที่เรียบร้อยนะครับ สกิลตัวนี้เป็นสกิลสายฟ้านะครับ จะปล่อยออกไปความแรงก็อยู่ที่ระดับการอัพเลเวลของสกิลนะครับผม ก็เราจะยิงทำ damage เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูตัวแรกนะครับ แต่ว่า สาม ตัวที่โดนอีกด้านหลังนะครับ เขาก็จะโดนความเสียหายกระจายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อารมณ์จะประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวแรกเราจะโดนความเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะแรงกว่าเพื่อนนะครับ ส่วนที่มันชิ่งไปนะครับ ก็จะ โดนความเสียหายนะครับ น้อยลงนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ต่อไป Ultimate Skill ของสกิลนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเก็บเกจให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะกด Ultimate Skill ให้ดูนะครับว่า Ultimate Skill ของ Electrocute นะครับ มันคือสกิลยังไง แล้วตอนนี้ผมได้เก็บเกจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และผมก็จะโชว์ให้ดูว่าสกิล Ultimate Skill ของการโจมตีพื้นฐานของ Electrocute นะครับ เขา ทำหน้าที่ยังไง แล้วก็มีดีขนาดไหนนะครับ ซึ่งสกิลตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าพอเวลาเรากดสกิล Ultimate ปุ๊บ มันจะอยู่ได้ สิบสอง นาทีนะครับ มันจะเสริมความเสียหายให้กับสกิล Electrocute นั่นเองนะครับผมจะทำให้การเคลื่อนที่ในขณะโจมตีของเราอะช้าลงนะครับ และเพิ่มจำนวนเป้าหมายของการชิ่งอะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากดให้ดูนะ เดี๋ยวหามอนเยอะๆก่อนนะฮะ อ่า ตรงนี้แล้วกันนะฮะ กด Ultimate ปึ้ง นี่ฮะ นี่ตอนยิงเราจะเคลื่อนที่ช้าลงนะฮะ สามารถยิงและเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเคลื่อนที่ช้านะ แต่มันจะชิ่งได้เยอะขึ้นครับ อ่ะ ปกติยิงมันจะเคลื่อนที่ไม่ได้ไงนะครับ อ่ะ แค่นี้ฮะ ประมาณนี้ ปกติยิงมันจะยืนอยู่กับที่นะครับ อันนี้ผมใส่ของแบบใส่ของกากๆเลยนะครับผม เพื่อที่จะเอามารีวิวก่อนละกันนะครับ ของอ่อนๆไปเลย ประมาณนี้ครับ สกิลพื้นฐาน Electrocute ต่อไปเราไปดูสกิลพื้นฐานที่สองนะครับ ชื่อว่า Magic Missile นะครับผม สกิลตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองใช้ดูนะ อ่า เจอกลุ่มมอนแล้วเดี๋ยวผมยิงให้ดู ก็ยิงประมาณนี้ครับ เป็นเวทออกไปตรงๆเลยแบบนี้เลยนะครับ สร้างความเสียหายตามเลเวลของสกิลเลย ไม่มีสถานะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าแบบเราไม่ใส่ Legendary นะ แต่เดี๋ยวผมจะลองเก็บเกจให้เป็น Ultimate Skill ให้ดูครับว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนละกันครับ อ่า ตอนนี้ผมเก็บ Ultimate Skill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่า Ultimate Skill จะเสริมความเสียหายให้กับ Magic Missile นะครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงด้วย เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะ ปึ้ง อย่างนี้ครับ สิบสอง วินะครับ นี่เลยครับ มันจะเป็น เอ โอ อี จะโดนหมู่ด้วย จากปกติจะโดนเดี่ยวนะฮะ ก็จะช้าลงนะฮะ แล้วก็มีความรุนแรงที่แรงขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้โดนหมู่เลย ประมาณนี้ครับ อันนี้คือ Ultimate Skill ของ Magic Missile รูปแบบการโจมตีพื้นฐานที่สอง ต่อไปสกิลที่สองครับ Arcane Torrent นะครับ ซึ่งจะบอกก่อนว่าผมจะไม่จัดเรียงลำดับสกิลนะ ว่าอันไหนเลเวลมาก่อนมาหลังนะครับ แต่ว่าเพราะว่าตอนที่ผมเลเวลห้าสิบแต่สกิลมันถูกจัดเรียงกันมั่วไปหมดเลยครับ ไม่รู้อันไหนมาก่อนมาหลังยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูเอาเองนะ ผมก็จะใส่สกิลไว้ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า Arcane Torrent นะครับ จะเป็นการระดมยิงนะครับ ขุมพลังของเรานั่นเองออกไปนะครับ damage ก็จะขึ้นอยู่กับระดับเลเวลของสกิลนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าสกิลเนี้ยมันเป็นยังไงนะฮะ อ๋อ เป็นอย่างนี้ฮะ มันจะโดนหลายฮิตนะครับ เป็นสกิลที่วางพื้นแล้วก็สามารถกดค้างได้แช่ได้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีขีดด้วยจำกัดว่าเราจะยิงได้ถึงเท่าไหร่ ถ้าขีดมันชาร์จเพิ่มมานิดนึงเราก็ยิงได้เลยนะครับ ถ้าเราหยุดยิงเนี่ยขีดเขาก็จะชาร์จจนเสร็จนั่นเอง อันนี้เป็น เอ โอ อี นะครับ แล้วเป็น เอ โอ อี ค่อนข้างดีด้วย แต่ว่าวงอ่ะแอบแคบไปหน่อยนะครับ อาจจะต้องใช้ Legendary ขยายเขานะครับ ประมาณนี้ฮะ นี่ครับ มาดูสกิลถัดไปดีกว่าครับ Arcane Wind นะครับผม Arcane Wind จะเป็นสกิลยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันฮะ เขาบอกว่า Arcane Wind เนี่ยเขาจะปล่อยพายุออกไปนะครับ สร้างความเสียหายตามเลเวลของสกิลเลยนะครับ จะกระแทกศัตรูให้กระเด็นออกไปด้วยนะครับ ถ้าเราชาร์จเยอะๆอ่ะจะเพิ่มระยะของการโจมตีนะครับ และก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับศัตรูที่ติดไฟนะครับ อาจจะ combo กับสกิลที่มันเป็นไฟ แล้วก็ใช้สกิลตัวนี้พัดทำให้ความแรงของสกิลตัวนี้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ อันนี้คือจะใช้ สกิลธรรมดาก่อนนะฮะ เรื่อง combo เดี๋ยวจะไปใช้ตอนหลังคลิปละกันนะครับ ว่าสกิลไฟมันคือสกิลอะไรนะฮะ นี่อันนี้คือยิงธรรมดาแบบไม่ชาร์จนะ แต่ cooldown ก็ค่อนข้างนานนะฮะ ถ้าเรายังไม่ได้เสริมสร้างด้วยอ่า Legendary ของอ่ะนะครับ ถ้าผมไล่อย่างนี้ฮะ วงก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็ยิงออกไปนี่ครับ เขาก็จะถูกพัดออกไปแบบนี้เลย สกิลนี้สามารถ combo กับสกิลอะไรที่ทำให้ monster ติดไฟได้นะครับ แล้วมันจะแรงขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้ก่อนเนาะ บึกมาดูสกิลถัดไปครับ Black Hole นะครับ ก็เอามาติดแทนสกิลลมเลยก็บอกว่าสกิลนี้จะสร้างหลุมดำเป็นเวลา สาม วินาทีณตำแหน่งที่เราวางนะครับ ซึ่งจะดึงศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเข้ามานะครับ เหมือนเป็นการดูดนะครับ เป็นการรวบศัตรูนั่นเองนะครับ สร้างความเสียหายตามเลเวลของสกิลนะครับ damage จะอยู่ สาม วินาทีนะฮะ วงๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปใส่ศัตรู cooldown ค่อนข้างนานนะ อ่า เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดูดศัตรูนะ ปึ๊บ อย่างนี้ครับ อ่า เห็นไหมจะมีกลุ่มศัตรูที่โดนดูดอยู่นะครับ สร้างความเสียหายด้วยเป็นเวลา สาม วินาทีสั้นๆนะครับผม แต่ตอนที่เราดูดเราสามารถใช้สกิลอะไรยิงใส่ศัตรูก็ได้นะ เพราะถือว่าเป็นการรวบไปเรียบร้อยแล้ว เช่นที่ผมจะทำต่อจากนี้นะฮะ เดี๋ยวรอสกิลโหลดเสร็จก่อน สกิล cooldown นานมากเนี่ย ปึ๊บ อย่างนี้ฮะ ดูดเขาใช่ไหม แล้วก็ยิงแบบนี้ก็ได้ครับ สกิลถัดไปนะครับ Disintegrate นะครับ สกิลนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะ ก็เป็นสกิลที่ผมยิงไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ สกิลนี้นะครับจะตัดส่องลำแสงนะครับ ไปสร้างความเสียหายตามเลเวลของสกิลนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าสกิลนี้เป็น เอ โอ อี นะ แต่ว่าเขาจะตีเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วยิ่งเราตีศัตรูซ้ำๆหรือศัตรูที่เรายิงไปตั้งแต่แรกนะครับ มันจะมีการ stack damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นเวลา หนึ่งจุดห้า วินาที โดยสามารถทับซ้อนกันได้ ห้า ครั้ง เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะฮะว่า damage มันเพิ่มขึ้นยังไงนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ combo กับสกิลอื่นได้ด้วยนะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ปึ๊บ จาก นี่ฮะ damage ก็จะเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ จาก เจ็ดร้อย ไป แปดร้อย เห็นไหมครับ มันจะ stack แต่ซ้อนทับ มันมี limit maximum ของมันนะ ซ้อนทับได้ ห้า ครั้งนั่นเองครับ ต่อไป Ice Armor นะครับ เอามาแทนตัวนี้เลย Ice Armor เนี่ยเขาจะห้อมล้อมตัวเองด้วยเกราะน้ำแข็งนั่นเองนะครับ เป็นเวลา แปด วินาทีนะครับ แล้วก็มี damage ด้วยตามเลเวลของสกิลนะครับ ถ้า barrier แตกก็จะมี damage อีกนะครับ กับ monster ที่ใกล้เคียงทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูรอบข้างติดสถานะหนาวเย็นนะครับ มีโอกาสติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา หก วินาทีนะครับ เหมือนจะกดได้ สอง ครั้งนะครับ ครั้งแรกเพิ่มเกราะ ครั้งที่สองระเบิดเกราะนะครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นเกราะแล้ว นะครับ แล้วก็จะมีขีดอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ แล้วเราก็จะกดระเบิด นะ ตึ้งนะครับ บางตัวก็จะติดสถานะหนาวเย็นก็จะ slow แบบนี้เลยครับ มาดูสกิลถัดไปครับ ชื่อว่าสกิล Ice Crystal นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะฮะ ก็บอกว่าสกิลเนี้ยเราจะวางน้ำแข็งก้อนยักษ์นะครับ ความเสียหายก็จะแรงขึ้นตามเลเวลของสกิลนะครับ แล้วสกิลเนี้ยเป็น เอ โอ อี นั่นแหละครับ ก็จะมี damage ต่อ monster ที่อยู่รอบๆของน้ำแข็งตัวนี้นะครับ น้ำแข็งตัวนี้จะอยู่ได้เป็นเวลา สิบสอง วินาทีด้วยกันนะครับ แล้วก็จะทำให้รู้สึกหนาวสั่นหรือติดสถานะหนาวเย็นนั่นเองนะครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ monster ติดนะ แล้วเมื่อเวลาของคริสตัลมันหมดนะครับ มันจะแตกระเบิดตุ้มนะครับ แล้วทำ damage แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมดนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ วางตึ้งเห็นไหมครับอ่าอันนี้ก็มีตัวติดสถานะหนาวเย็นแล้วนะครับแต่เราสามารถกดระเบิดน้ำแข็งได้เลยนะ อ่าเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวกดให้ดูฮะเดี๋ยวมันจะติดสถานะหนาวเย็นไปเรื่อยๆเลยแข็งบางตัวแข็งเลยนะ นี่อันนี้ก็จะระเบิดครับอ่าเมื่อหมดนะฮะรู้สึกสถานะหนาวเย็นเนี่ยมันจะมีระดับของมันนะครับตอนแรกคือ slow ตอนที่สองคือ slow มากตอนที่สามคือ slow มากๆแต่ตอนที่สี่คือแข็งเลยอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวค่อยไปศึกษาต่อเรื่องนี้นะต่อไปมาดู skill ถัดไปดีกว่านะครับ Lightning Nova นะครับก็เดี๋ยวผมติดไว้แล้วเรียบร้อยนะเขาบอกว่า Lightning Nova เนี่ยจะสร้างสายฟ้ารอบตัวเราออกไปสิบลูกนะครับกระจายออกไปรอบข้างเลยรอบทิศทางนั่นเองนะครับสร้างความเสียหายตามเลเวลของ skill นั่นเองนะครับมันจะพุ่งออกไปนะครับแล้วก็ จะกลับมาหาตัวเรานะครับจะมีการจำกัดการโดน damage ตัวนี้ต่อ monster นะครับหกครั้งเท่านั้นนะครับโดนเป้าหมายเกินหนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะครับ damage ของเขาก็จะลดลงเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูแล้วกันนะครับคือ monster ตัวดึงมันสามารถโดน damage ไม่เกินหกครั้งนั่นเองฮะแต่มันทำยากมากเลยนะพุ่งไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเนี่ยบอลจะกลับมาอย่างเงี้ยครับ อ่าจังหวะที่ monster โดนครั้งแรกเขาจะโดน damage ไปเต็มๆเลยนะครับครั้งที่สอง สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยฮะมันก็จะ damage ลดลงมานั่นเองนะครับอ่ะผมพูดผิดไอตัว damage เนี้ยมันจะ อ่าทำความแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสองครั้งแรกนะครับครั้งที่สาม สี่ ห้าถึงหกเนี่ยมันจะ damage ลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่นะ นี่เห็นไหมครับสังเกตว่าจะมีสายฟ้าโดนตัวเนี้ยเจ็ดร้อยสองครั้ง นะครับ นอกนั้นก็จะเป็น สองร้อย สามร้อย อะไรเงี้ยฮะ skill ถัดไปครับ Meteor นะครับ skill นี้นะฮะเดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้แล้วกัน skill เนี้ยเขาบอกว่ามันจะมีอุกกาบาตหล่นลงมาจากฟ้าทำความเสียหายตามระดับของ rank skill นั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้ monster ที่โดนตัวนี้ stun นะครับเป็นเวลาสามวินาทีนะครับแล้วพื้นที่ก็จะเกิดแบบเผาไหม้นะครับแล้วสร้างความเสียหายด้วยนะฮะเป็นเวลาหกวินาทีนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยพื้นไฟที่สามารถเอาไปทำ combo กับ skill ลมนะครับอาจจะใช้ skill นี้เดี๋ยวตอนหลังคลิปค่อยมาลองดูนะฮะนี้นะครับวางไปตึ้งนี่ครับ monster ก็จะติด stun งงอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพื้นไฟเป็น damage dot ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ฮะต่อไปเป็นอีก skill หนึ่งนะครับชื่อ Ray of Frost นะครับเดี๋ยวผมจะมาใช้แทน skill นี้ นะครับ Ray of Frost เนี่ยเราจะยิงเป็น skill น้ำแข็งเป็นคล้ายๆเลเซอร์ออกไปนะฮะสร้างความเสียหายแก่ monster ตามความแรงของเลเวลของ skill นั่นเองนะครับและจะทำให้ติดสถานะหนาวสั่น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา หนึ่งจุดห้า ถึง สี่ วินาทีทับซ้อนกันได้สูงสุด หก ครั้งนะครับแล้วเจ้าตัวนี้มีพลังงานด้วยคล้ายๆแบบการใช้เลเซอร์ตอนแรกอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะฮะอย่างเงี้ย นี่ แล้วก็ติดสถานะหนาวสั่นอย่างเงี้ยครับ ยิ่งยิงนานยิ่ง frost เปอร์เซ็นต์ยิ่งทับไปเรื่อยๆ เขาก็จะยิ่งแข็งแล้วตี slow ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยฮะ อืดเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ก็มีขีดนะครับจำกัดของการปล่อยลำแสงตัวนี้เห็นไหมฮะ ถ้าหมดเราก็หยุดนะครับ ประมาณนี้ฮะ ต่อไปสกิล Scorch นะครับผม สกิลตัวนี้นะครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปใช้ดูแล้วกันนะฮะเขาบอกว่ามันจะปล่อยลูกแก้วนะครับ เป็นเพลิงนะครับ โจมตี damage ก็ตามเลเวลของสกิลหรือของสวมใส่นั่นเอง เขาจะทำให้ศัตรูกระเด็นออกไปนะครับ แล้วก็จะทิ้งร่องรอยการเผาไหม้ด้วยนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ ในพื้นที่เผาไหม้นะครับ หก วินาทีนะครับ เดี๋ยวยิงให้ดูนะฮะ ตึ้มอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เผาไหม้อย่างนี้ครับ เป็นไฟอย่างนี้เลยนะครับ แล้วตัวที่โดนก็จะโดน damage ไฟเรื่อยๆนะ ไฟจะอยู่บนพื้นอ่ะ หก วินาทีนะครับ นี่ครับ จะผลักศัตรูออกไปด้วยนะครับ ค่อนข้างใช้ดีเลย ต่อไป slow time นะครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองใช้ดูนะฮะ slow time เขาจะบอกว่ามันจะทำให้ห้วงเวลานะบิดเบี้ยวนะครับ เป็นเวลา หกจุดหก วินาทีนะครับ ในตำแหน่งหนึ่งนะครับ ลดความเร็วในการโจมตีและการเคลื่อนที่นะครับ ที่ได้รับผลกระทบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทำให้การเคลื่อนที่ของสกิลต่างๆของ monster น่ะนะครับ ช้าลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถหลบได้สบายๆเลย ถ้าเราใช้สกิลเนี้ยเดี๋ยวลองดูนะฮะ วางไป ตึ้ง แล้วยิงสกิล อย่างนี้ นี่เห็นไหม slow นี่เห็นไหม เวลาเขาขว้างหอกมาหอกเข้ามาในนี้ก็เคลื่อนที่ช้าเลยนะฮะ พอหมดปุ๊บก็เร็วเชียวนะครับ ประมาณนี้ครับ หยุดเวลาไว้นะฮะ สกิลสุดท้ายแล้วครับ เป็นสกิล teleport นะครับ สกิลนี้ก็ตรงๆเลยฮะ เอาไว้ teleport นะครับ ชาร์จได้ maximum สาม ครั้งนะครับ ใช้ สาม ครั้งก็จะหมดไปนะครับ แล้วก็รอมัน cooldown สาม ครั้งนะ ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้เลยครับ โคตรพลิ้ว เดี๋ยวเรามาดู combo skill กันครับ combo skill แรกที่จัดมาจะเป็น combo skill ไฟกับลมนะครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะฮะ ผมอาจจะทำ combo ไม่หมดนะครับ แต่ผมเอาเท่าที่ผมเข้าใจก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆมี combo ไหนแนะนำก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมมีแค่สอง combo นะ ในขณะที่ยังไม่ได้ใส่ Legendary นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำ combo ไฟให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ปึ๊บ แล้วก็ไล่อย่างนี้ครับพ่นปึ้งอย่างนี้ครับ ไอตัวที่ลมเราอ่ะ ถ้ามันโดนไฟนะครับ มันก็จะแรงขึ้นนะครับ ตามที่สกิลเขาบอกเลยนะครับ ก็เนี่ยสร้างพื้นไฟตึ้งแล้วก็เป่าลม ปึ้ม นี่ฮะ สามพัน ถ้าปกติเราเป่าลมเราไม่ถึงขนาดนี้ไง แต่ถ้ามัน combo กับไฟแล้วมันจะแรงแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าใช้สกิลลูกบอลแบบนี้นะ อ่า เป็นพื้นไฟแล้วใช่ไหม แล้วก็เป่าลม ปึ้ม อ่า อารมณ์ประมาณ Flame War นะฮะ Flame War Slinger นะครับ ของ พี โอ อี นั่นเองนะฮะ ต่อไปจะเป็น combo skill ที่ผมชอบมากเลย จะเป็นแบบแสงเลเซอร์นะครับ ทั้งสองแสงอย่างนี้ฮะ เป็น เอ โอ อี นะ จะเป็นการวางคริสตัลลงไปแล้วก็ยิง beam ใส่คริสตัล แล้วก็ beam น่ะจะกระจายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น beam สายฟ้าหรือ beam น้ำแข็งก็ตามนะครับ วางอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ยิง beam สายฟ้า นี่มันจะกระจายแบบนี้เลย beam น้ำแข็งก็เช่นกันนะครับ อย่างนี้ อ่า มันก็จะกระจายไปพื้นที่โดยรอบเลยนะครับ ทั้งสอง beam ครับ อันนี้โคตรชอบเลยนะครับ ก็มีเท่านี้ฮะ combo ที่ มีณตอนนี้ครับ ก็ต้องบอกได้ว่านะครับ wizard เท่าที่ผมเล่นมานะครับเป็นตัวที่มี skill AOE ค่อนข้างเยอะเลย ถ้าพกไว้แบบเคลียร์ดันเคลียร์ speed อย่างเงี้ย น่าจะเหมาะกับอาชีพ wizard เลยนะครับ skill ค่อนข้าง รุนแรงในระดับกลางๆนะครับ แล้วก็มีความเคลียร์มอนเป็นฝูงเป็นกลุ่มนะครับไวมากนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ wizard ตัวนี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เล่นหรือไม่เล่นตัวนี้นะครับบอกกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ รับชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาชีพอื่นๆได้ใน playlist เลยนะครับ อาชีพต่อไปจะเป็นอาชีพอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ